สื่อละครสั้น จัดทำโดยโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและจัดสร้างสื่อเพื่อการรู้เท่าทันสื่อของแกนนำผู้สูงอายุในเขตสุขภาพที่ 4 สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ Thai Media Fund เพื่อสร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้แก่ผู้สูงอายุ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
จ้าลูกแม่สบายดีไม่เหนื่อยเลย แล้วหนูล่ะเป็นยังไงบ้าง อืมอย่าหักโหมมากนะลูก ดูแลตัวเองด้วยแม่รักหนูนะ <laughs> โรตีจ้าโรตีใหม่ๆเลยนะจ๊ะ โรตีสายไหมจ้า โอ้ยคนไปไหนหมดเนี่ยเงียบจริงๆเลย ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายบังออนหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะคุณยาย ดิฉันออนอนงนะคะ ขออนุญาตเรียนแจ้งยอดค้างชำระหนี้ของคุณยาย 24,000 บาทค่ะ วันนี้ถึงวันกำหนดชำระแล้วนะคะ
ฮะ ว่าไงนะ
หนี้ของคุณยายจำนวนยอด 24,000 บาท วันนี้ถึงวันกำหนดชำระแล้วค่ะ รบกวนคุณยายชำระภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ระบบของเราตัดยอดได้ทัน คุณยายจะได้ไม่ต้องโดนยึดโฉนดที่ดินตามที่นำมาค้ำไว้นะคะ
นี่หนูโทรผิดหรือเปล่าเนี่ย ยายไม่เคยยืมเงินใครแล้วก็ไม่เคยเป็นหนี้ด้วย โทรผิดแน่ๆเลยแค่นี้นะหนู อะไรเนี่ย ไม่เคยเป็นหนี้เลย โรตีจ้าโรตีใหม่ๆเลยนะจ๊ะ โอ้ยผู้คนไปไหนกันหมดเนี่ย ฮัลโหลจ้า
สวัสดีค่ะคุณยายบังออน ดิฉันออนอนงนะคะ พอดีเมื่อเช้าออนอนงแจ้งเรื่องผิดค่ะคุณยาย ยอดเงินที่ค้างชำระเนี่ยเป็นชื่อของนายสมพงษ์ลูกชายของคุณยายค่ะ คุณสมพงษ์เนี่ยเขาแจ้งเบอร์และชื่อของคุณยายไว้เป็นเบอร์ติดต่อฉุกเฉินกรณีที่เราติดต่อเขาไม่ได้ ให้ติดต่อคุณยายเพื่อมาช่วยชำระหนี้ให้ค่ะ
ฮะ ไอ้พงษ์นี่แกไปเป็นหนี้เขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเท่าไหร่อะหนู
24,000 บาทค่ะ
โห ตั้ง24,000 บาทแล้วยายจะเอาที่ไหนไปใช้เขาเนี่ย โอ้ย
ไม่ต้องกังวลไปนะคะคุณยาย คุณยายสามารถชำระได้ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ค่ะ ส่วนวิธีการชำระสะดวกรวดเร็ว เพียงแค่คุณยายเนี่ยแอดไลน์มาที่ @123cash และพิมพ์คำว่าขอรับเลขบัญชี จากนั้นก็โอนเงินเข้ามา ระบบเราจะตัดยอดให้ทันทีเลยค่ะ และเดี๋ยวที่เหลือออนอนงจัดการต่อให้ค่ะ
อืม ยายเล่นไลน์ไม่เป็นน่ะทำยังไงดีอะหนู
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยออนอนงแนะนำให้คุณยายจดเลขบัญชีกับออนอนงและนำไปโอนที่ตู้ ATM ใกล้บ้านดีไหมคะ
อืมอย่างนั้นก็ได้เหรอ เอองั้นอย่างนั้นก็ได้งั้นเดี๋ยว ยายจดก่อน เลขที่อะไรหนูโอเคโอเคลูก ขอเวลายายหน่อยนะ
ได้เลยค่ะออนอนงยินดีให้บริการค่ะ
จ้าเดี๋ยวยายรีบไปโอนให้ โอ้ย แย่แล้ว โทรหาลูกก่อนดีกว่า
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย งั้นรีบไปดีกว่า โอ้ยผมว่าเป็นหนี้ได้ยังไง
อ้าวยายจะไปไหนคะเนี่ย
โอ้ยจะปิ่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โตเป็นสาวแล้วนะเนี่ยเราอะสวยด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เราสบายดีไหมล่ะ
สบายดีค่ะคุณยายแต่คุณยายเนี่ยจะรีบไปไหนคะเนี่ย
โอ้โห ก็ไอ้พงลูกชายยายนะสิมันเป็นหนี้ ต้อง20,000นู่นแน่เนี่ยเขาบอกให้รีบไปใช้หนี้ภายใน24ชั่วโมงด้วยนะ ถ้าไม่งั้นเขาจะยึดโฉนดที่ดินยายเนี่ยโอ้ย ถ้าเขาไม่แจ้งมาเมื่อเช้าเนี้ยยายซวยแน่เลยอ่ะ
ใช้หนี้ที่ไหนคะยาย
ที่ธนาคารนี่แหละนี่ เขา ยายจดเลขที่บัญชีเข้ามาด้วยเนี่ย กำลังจะไปโอนให้เขาเลย
อืม ทำไมถึงเป็นแค่เลขบัญชีล่ะคะคุณยายเขาไม่มีใบหรือว่าจดหมายอะไรให้คุณยายเลยเหรอคะ
ไม่มีนะ สงสัยว่าจะเป็นเคสเร่งด่วนแล้วล่ะเขาถึงได้โทรมาแจ้งยายเนี่ย
เดี๋ยวนะคะตอนที่เขาโทรมาเขาบอกว่าลูกชายคุณยายเป็นหนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็แจ้งยอดเงินบอกให้จ่ายภายในไม่กี่ชั่วโมงไม่งั้นจะโดนยึดทรัพย์สินบางอย่าง
ถูก
เอะแล้ววิธีการจ่ายเนี่ยเขาก็ให้เรา add ไลน์ไปทักขอเลขบัญชีใช่หรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่เลยค่ะคุณยาย
ก็ใช่อะสิ
ใช่เลยแก๊งทวงหนี้ค่ะคุณยาย
ฮะ แก๊งอะไรนะ
แก๊งทวงหนี้ค่ะคุณยายแก๊งนี้นะคะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพค่ะหรือว่าเป็นหนึ่งในกลโกงของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะยายยายไม่ต้องไปโอนเงินใช้หนี้ให้ใครทั้งนั้นเลยนะคะช่วงนี้อะค่ะยิ่งระบาดหนักอยู่ด้วย แล้วก็วิธีการที่เขาทำนะคะก็เหมือนที่คุณยายเจอเลยค่ะก็คือเขาเนี่ยชอบโทรมาอ้างว่าญาติของเราเนี่ยเป็นหนี้ให้เราไปจ่ายหนี้แทนถ้าเราจ่ายภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะเราก็จะโดนผลกระทบพวกยึดทรัพย์สินตามอย่างของเราเนี่ยแหละค่ะตามมาวิธีการที่เขาให้โอนเงินเนี่ยก็คือให้ add ไลน์ไปเพื่อขอเลขบัญชีเพราะว่าเขาเนี่ยอ้างว่าวิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ
อ๋อ ยายว่าแล้วเลย ก็เมื่อเช้านี่มันโทรมาหายายบอกว่ายายเป็นหนี้ ยายก็ไม่สนใจนะ เพราะว่ายายไม่เคยไปยืมเงินใคร พอตอนบ่ายๆนะมันก็โทรมาหายายอีก บอกว่ามันดูผิดที่แท้เป็นลูกชายของยายเองอะที่ไปยืมเงินเขา เฮ้ยเนี่ย ยายก็รีบโทรหาพง พงก็ไม่รับสายอีก เลยต้องรีบกูรีกูจอมานี่แหละ
โอ้โฮไม่เป็นไรนะคะยาย ถ้าวันหลังยายเจอแบบนี้อีกนะคะยายต้องตั้งสติดีๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวอะไรของเรานะคะกับมันไปด้วยเด็ดขาดค่ะ แล้วถ้ามันโทรมาอ้างชื่อญาติเรานะคะ เราเนี่ยก็โทรไปถามญาติก่อนได้ค่ะว่าติดหนี้มันจริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าวันหลังคุณยายเจอแบบนี้อีกนะคะ คุณยายต้องบอกให้คนเนี่ยอัดวิดีโอตอนที่คุณยายคุยกับมันอยู่ไว้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถไปเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับมันได้ค่ะ
โหย ยายโกรธนะเนี่ย แหมมาหลอกกันได้ อยากจะแจ้งจับมันจริงๆเลย นี่ยายจะไปแจ้งที่ไหนได้บ้างเนี่ยปิ่น
เดี๋ยวหนูดูให้นะคะยาย อ๋อ นี่ยายโทรแจ้งได้หลายที่เลยค่ะ มีเบอร์นะคะ 1441 บชสอท กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เบอร์นี้นะคะต้องโทรในเวลาราชการนะคะ หรือว่าเบอร์ 1599 สปอสตร ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่สุดท้ายนะคะ 191 เลยค่ะยาย แจ้งตำรวจโทรได้ 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
<laughs> โอเคลูก ขอบใจปิ่นมากนะเนี่ย ถ้ายายไม่เจอปิ่นนี่ยายจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะยาย แต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยยายโทรถามพี่พงษ์หน่อยก็ดีนะคะว่าติดหนี้เขาจริงๆหรือเปล่า
อืมเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยว <laughs> ยายโทรหาเจ้าพงไปก่อนเนาะ
โทรเลยค่ะโทรเลยตอนนี้เลย
อืมอืมอืม ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
พงษ์เหรอลูก
ครับ
เออแม่จะถามว่าพงษ์อ่ะได้ไปยืมเงินใครเขาบ้างหรือเปล่า
อืมไม่นะแม่
ไม่มีเหรอลูก
ไม่ครับ
อืม
อย่าบอกว่าโดนมิจฉาชีพหลอกนะแม่เราโอนเงินให้เขายังเนี่ย
แม่ยังไม่ทันโอนให้เขาหรอกเนี่ยพอดีมาเจอหนูปิ่นเขาก่อนเออโชคดี ไม่เป็นไรนะลูก
โอเคโอเคแค่นี้นะแม่ทำงานก่อน
แค่นี้นะ <laughs> จ้า
ครับครับรักแม่ครับ
รักลูกนะ <laughs> สวัสดีลูก
ครับแม่ครับสวัสดีครับ
ไป หนูปิ่นโอ้ยสบายใจแล้ว <laughs> เออเนาะ
ใช่ไหมคะโอ้ แล้วตอนเนี้ยเราไปแจ้งความสถานีตำรวจกันเลยดีกว่าค่ะ
เออ เออก็ดีเนาะธนาคารไม่ไปมันแล้ว
ใช่ค่ะไม่ต้องไปเราไปสถานีกันเลยตอนนี้ดีกว่า
โอ้ยตายตายตายนี่ถ้าไม่เจอหนูปิ่นแย่ยายแย่เลยอ่ะโอ้ยโอ้ย